สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนิร์สจะมาพูดเกี่ยวกับ skin care ตัวหนึ่งที่เนิร์สเนี่ยได้ลองใช้มาสักพักแล้ว แล้วทีนี้รู้สึกว่ามันเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่าเนิร์สเป็นคนชอบแต่งหน้าใช่ไหม ก็ต้องบำรุงมากเป็นพิเศษอยู่แล้ว แล้วคือช่วงนี้อ่ะนอนไม่เป็นเวลาเลยเอาง่ายๆ แถมกินน้ำก็น้อยก็เลยทำให้ผิวเนี่ยแห้งมาก ซึ่งเราก็ต้องแบบใช้ moisterizer ทีนี้เนิร์สก็ไปเจอกับ moisterizer ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นการเติมน้ำให้ผิวอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น ROSERICHE watery moisturizer ขนาด 100 กรัมนะคะ กระปุกก็ใหญ่พอสมควรเนาะ เป็น moisterizer ที่ผลิตที่ญี่ปุ่น มีสารสกัดจากกุหลาบสายพันธุ์ดี จะช่วยในเรื่องให้ความชุ่มชื้น ลดเลือนจุดด่างดำ ทำให้ผิวเนียนนุ่มดูสดใส ที่สำคัญคือเราต้องชอบตรงกลิ่นหอมนี่แหละ มันทำให้รู้สึกผ่อนคลายเวลาใช้มากๆ cream ตัวนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าครีมน้ำแตก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเอามือถูๆๆๆอย่างเงี้ย ตัว moisterizer มันจะแตกตัวออกมาเป็นน้ำ แล้วก็แบบเราจะถูไปเรื่อยๆ หรือว่าเราจะแบบว่าปล่อยให้มันแห้งเองก็ได้นะ เพราะเวลาที่มันแห้งแล้วอะ มันทำให้ผิวนุ่มมากๆ แบบว่า เฮ้ย แบบ มันดีอะ คือชอบอะ แล้วกลิ่นก็หอมด้วย moisterizer ตัวนี้นะคะ เนิร์สจะใช้ในวันธรรมดา ก็คืออาจจะเป็นวันที่แต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้าก็ได้ ในวันที่แต่งหน้าเนี่ย เนิร์สก็จะแบบใช้ทาก่อนลงรองพื้น ก็คือมันจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็เปิดรับพวกเครื่องสำอางอย่างเงี้ยมากขึ้น ทารองพื้นแล้วก็อย่าลืมทาคอนซีลเลอร์นะคะ กลบรอยแพนด้าของเรานิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มรสุมหนักหนาเหมือนกัน นอนก็ไม่ตรงเวลา และอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้เราตาคล้ำขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ finish look นะคะ สำหรับลุคนี้ เนื้อต้องการให้มันเป็นลุคแบบใสๆ แต่งไปไหนก็ได้เนาะ เน้นผิวสุขภาพดีเป็นธรรมชาติ อย่างที่บอกนะคะ คือไม่ต้องมาใช้ moisterizer ตามเนื้อก็ได้ จะใช้แบบไหนก็ได้ เนื้อแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลผิวของตัวเองให้ดี หมั่นเติมน้ำให้กับผิวเยอะๆ เพราะว่าน้ำอ่ะสำคัญกับผิวของเรามากๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ